วิธีตั้งค่าบัญชี TikTok บล็อกข้อความจากบุคคลที่ไม่รู้จัก รวมถึงการแท็กหรือการเอ่ยถึง ขั้นตอนแรกให้เปิดแอป TikTok ขึ้นมาครับ แล้วกดเลือกที่โปรไฟล์มุมขวาล่าง กดเลือกที่ขีด 3 ขีดด้านบนขวามือ แล้วกดเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดเลือกหัวข้อความเป็นส่วนตัว ปัดสไลด์หน้าจอขึ้นไปเลือกที่หัวข้อการเอ่ยถึงและการแท็ก แล้วกดเลือกที่แท็ก กดเลือกที่หัวข้อผู้ติดตามที่คุณติดตามกลับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายกากบาท แล้วกดเลือกที่หัวข้อการเอ่ยถึง กดติ๊กเลือกที่หัวข้อผู้ติดตามที่คุณติดตามกลับ แล้วกดที่เครื่องหมายกากบาท แล้วกดปุ่มย้อนศรกลับออกมา กดเลือกที่หัวข้อการส่งข้อความ กดเลือกที่การส่งข้อความอีกครั้ง กดติ๊กเลือกที่หัวข้อเพื่อน หรือผู้ติดตามที่คุณติดตามกลับนั่นเองครับ เสร็จแล้วกดกากบาทออกมา เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการตั้งค่าป้องกัน หรือบล็อกข้อความจากบุคคลที่ไม่รู้จัก ซึ่งอาจจะเป็นมิจฉาชีพที่ส่งข้อความเอ่ยถึงหรือแท็ก ในบางครั้งอาจจะมีไวรัสแทรกเข้ามา ซึ่งเป็นอันตรายกับมือถือ รับชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับช่อง ไอที ฟรีสไตล์ ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ